เดี๋ยวจะโดนโป้ง
โอเคครับผมเริ่มกันที่ท่าแรกกันเลยนะครับเริ่มแรกนะครับให้เราโป้งไปข้างหน้านะครับทุบนะครับที่1จากนั้นยืดอกด้านซ้ายนะครับที่และ2นะครับจากนั้นทุบ3ระดับนะครับพร้อมกับยืดอกด้วยนะครับที่3ซ้าย4ค่อยๆลง5 6 7แต่ทุบครั้งสุดท้ายที่8ให้ย่ำขาซ้ายนะครับที่8พร้อมกับนะครับทุบช้าก้าวขวาไปสะโพกช้า1 2เร็วครับ3 4ซ้ำ5 6 7 8จากนั้น drop ลงนะครับย่อลงที่1 2หมุนสะโพก3 4ซ้ำ5 6 7 8จากนั้นครับผมฟรีเลย1 2 3 4และทุบอีกครั้งครับที่5 6ลง7และโวเลยที่1เรียบร้อยครับผมก่อนที่จะไปฝึกนะครับฝากกดหัวใจและกดติดตามให้ด้วยนะครับ